สวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาชม ต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะครับ สำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะครับ เราได้ขุดนะครับ เง่ามาลงถุงชำนะครับ ตอนนี้ ต้นพันธุ์ค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะครับ สวย สวยๆเลยนะฮะ ฟอร์มรากตอนนี้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ พร้อมปลูกเลยนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะครับ ก็เป็นไผ่อีกชนิดหนึ่งที่ กินหน่อสดได้นะครับ คือ หน่อเขาเนี่ยจะมีรสชาตินะครับ หวาน นะครับรสหวานมันนะครับ ไม่ขมนะฮะ แล้วก็ ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่า หน่อเขาเนี่ยไม่มีสารไซยาไนด์นะครับ คนที่ ท่านใดที่เป็นโรคเบาหวาน ความดัน โรคเกาต์นะครับ สามารถทานได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีสารไซยาไนด์นะฮะ ต้นค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ สมบูรณ์นะครับ สังเกตฟอร์มรากนะครับ ฟอร์มรากแทงทุกถุงนะครับ รากแข็งแรงนะครับ นะครับ สำหรับ ความสูงนะครับ ของต้นโดยเฉลี่ยนะครับ ก็ประมาณอยู่ที่80นะครับ80เซนถึง1เมตรนะครับ แล้วก็ มี เลย1เมตรขึ้นไปนะครับ นะครับ ก็ <coughs> แจ้งเพื่อนพี่ๆนะครับที่ เวลาทางสวนนะครับ จะ ทำการจัดส่งนะครับ ทางขนส่งก็จะทำการนะครับ งอนะครับงอส่วนปลายนะครับที่มีความสูง นะครับตามขนาดของกล่องนะครับ โดยที่ทางสวนจะไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดแต่งกิ่งแล้วส่งนะครับ ก็คือว่าจะ งอใช้ วิธีงอ นะครับงอกิ่งนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ ทำการบรรจุนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้นะครับ เวลาขนส่งไปแล้ว นะครับ ทำให้ส่วนปลายมีหักได้ช้ำได้นะครับ อาจจะทำให้กาบใบเหลืองนะครับ ก็ตัวนี้ทางเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า รากเขาสมบูรณ์แล้วนะครับ เราดูกันที่ฟอร์มรากนะครับ ก็คือถ้ามีส่วนใดส่วนปลายหักหรือ กาบใบแห้งก็สามารถที่จะตัดนะครับ ตัด ลำออกไปได้เลยนะครับ ตัดกิ่งยอดออกไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ต้นพันธุ์นะครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะครับ ทางสวนก็ยังมี พอที่จะแบ่งให้กับพี่ๆนะครับ อยู่นะฮะสามารถติดต่อทางเพจสวนธนภัทรสกลนครเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 นะครับ แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนได้นะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden นะครับ ทางสวนก็มี อัปเดตนะครับ ความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ เพื่อนๆสามารถกดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กันได้นะครับ